หมู่มวลท่าเวทส่วนหน้าท้องเนี่ยช่วยทำให้เรามีซิกแพคได้จริงหรือ <laughs> โอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมาเยอะทีเดียวเชียวนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยพอพูดว่าอยากจะมีซิกแพคเนี่ยมักจะไปเลือกการทำเวทที่ส่วนหน้าท้องเป็นหลักก่อนเลยซึ่งผมก็อยากจะบอกแบบนี้ครับว่าคุณอาจจะยังไปไม่ถูกทางเท่าที่ควรนะเพราะการที่เราทำเวทส่วนหน้าท้องอ่ะใช่มันจะทำให้เรามีกล้ามท้องที่แข็งแรงขึ้นและอาจจะมีคล้ายๆว่าความนูนที่มากขึ้นและอาจจะเรียงตัวกันสวยขึ้นแต่มันจะไม่มีวันเห็น <laughs> เพราะคุณยังมีชั้นไขมันที่บดบังมันอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะเห็นซิกแพคเป้าหมายหลักของคุณเลยก็คือต้องลดไขมันในร่างกายหรือลีนไอ้ตรงไขมันที่มันอยู่ที่พุงเราเนี่ยให้มันลดลงไปจนให้เห็นซิกแพคที่ชัดเจนมากขึ้นต่างหากแล้วครับและกลยุทธ์การลดไขมันในร่างกายมันก็มีแค่วิธีการนี้วิธีการเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือการที่เราต้องคุมอาหารให้ดีด้วยการกินให้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการควบคู่ไปกับการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์จริงๆนั่นก็คือเวทที่ไม่ใช่ส่วนแค่หน้าท้องนะครับแต่ต้องทำทุกส่วนเลยเพราะไขมันมันสะสมทุกส่วนครับเพียงแต่มันอาจจะไปเยอะสุดก็ที่หน้าท้องดังนั้นถ้าเราอยากจะทำให้แบบมีการลีนไขมันที่ดีเราจึงต้องทำเวทให้ครบทุกส่วน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างกล้ามเนื้อที่เป็นเปรียบเสมือนเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันให้กับร่างกายเราสร้างไว้ครอบคลุมทั่วทั้งร่างกายเรายิ่งจะลีนไขมันได้ง่ายโอเคไหมครับลดไขมันได้เร็วและสามารถลดได้ยิ่งขึ้นไปอีกถ้าเราทำ cardio ควบคู่เข้าไปด้วยโอเคไหมครับเนี่ยมันคือวิธีการหลักที่จะทำให้เราลดไขมันในร่างกายจนซิกแพคมันโผล่พรึ้งออกมาได้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการทำ weight training เนี่ยก็ต้องจัดตารางดีๆทำให้ครบทุกส่วนโฟกัสให้ดีเล่นให้ถึงและอย่าลืมครับเรื่องของอาหารชั้นดีที่มันเป็นวัตถุดิบในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็ต้องดูแลถึงบอกว่าให้กินครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการนะและที่สำคัญก็คืออะไรที่มันสะสมอยู่ในร่างกายก็เร่งให้มันเอาออกไปให้เร็วขึ้นด้วยการทำ cardio นะครับวันหนึ่งก็ทำขั้นต่ำสักประมาณวันละ30นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำได้ครบเครื่องครบถ้วนกระบวนการคุณจะสามารถเห็นซิกแพคได้แบบง่ายๆสบายๆแน่นอนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ